โอเค ไม่รอช้าแล้วนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับกล้อง A6000 นะครับ Sony A6000 นะครับ สภาพนะครับ สวยเลยนะครับผม สวยเลยจอพับได้นะครับ โอเค จอพับได้นะครับ มาดูความสวยของเขานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับ นะครับความสวยครับเลนส์สวยนะครับ ตำหนิเดี๋ยวผมดูตำหนิให้นะครับผม ตำหนิเนี่ยไม่มีนะครับมีติดฟิล์ม กันรอยไหมเดี๋ยวผมดูก่อนไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยนะครับ แต่ตำหนิเนี่ย ไม่มีนะครับ ถือว่าไม่มีนะครับ สวยนะครับตัวนี้ กล้องสวยครับ เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ น่าจะเป็นเลนส์คิดของเขาหรือเปล่า นะครับ 16-50 นะครับ เลนส์ของเขานะครับ มีเลนส์มาอีกตัวหนึ่งครับ30 mm นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ใสครับเลนส์นี้ใสเหมือนกันครับ ไม่มีฝุ่นนะครับ สวยเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สายวิดีโอสายพกพาเที่ยวช่วงนี้ น่าสนใจนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ